สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยช่องพ่อใหญ่กานต์Channal พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 2 พี่น้อง ที่พ่อใหญ่กานต์เอามันไฮ่นาออก มันพื้นที่ 7 ไร่พี่น้อง อันนี้หัวงานพ่อใหญ่กานต์มาสวดออกเนาะครับเนาะ มาสวดออก เพราะว่ารถมันหน้ามันสั้น รถไถไถบ่ได้ดอก ก็เลยพ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาแนวงัดมางัดออกพี่น้อง เนี่ยหัวมันได้สามกองพู้นนี่ สามกองพู้น นี่แหละครับ หัวมัน มันสำปะหลังพี่น้อง มันไฮ่นา หม่องเป็นหัวงามก็งาม หม่องหัวน้อยก็น้อยเนาะครับเนาะ นี่ ซุมดกก็ดกพี่น้อง มันก็ยังว่าน่ะ เป็นบางดินเป็นบางหม่องนะครับเนาะ เป็นบางเหง้า พันธุ์เกษตรศาสตร์ก็ถือว่าได้การอยู่เด้พี่น้อง เกษตรศาสตร์ไจแอนท์เบิ่งแต่ละ มันดกเด้ มันดก แต่ว่าหม่องหัวใหญ่ก็ใหญ่เด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เกษตรศาสตร์เบิดเด้นี่ หัวใหญ่ อันนี้ขาวๆนี่อีแดงนี่ นี่พี่น้อง ขาวๆแบบนี้จะเป็นอีแดงเนี่ย อีแดงหรือก้านแดงพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮาถอนมันขาด ฝังอยู่ในดินด้วยบักหลายนะ แต่ว่าเอาบ่ได้มาหรอก ยามไถเวลาเฮาก็มาไล่เก็บเบิ่ง เอาเป็นมันเหี่ยวไปขายเนาะครับเนาะ 2 บาทปลายพี่น้อง ตอนนี้ 2 บาทปลาย เพราะว่าหลานชายก็เพิ่งมา เนี่ยเที่ยงแล้วพี่น้อง บ่ายโมงละ เพิ่งจะได้มาเฮ็ดไฮ่ เมื่อเช้าเขาเอาออกสองเจ้าเนาะ ทางพู้นทางโน้นพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เอาออกเขาก็เลยฟ้าวเอาออกกันบัดนี้ <laughs> ฟ้าก็ฮ้องตึมตึมตึมอยู่ทางพุ้นละพี่น้อง พุ้นน่ะ ฟ้าฮ้องตึมตึมตึมอยู่พุ้นละ แม่แลงนี่จักจะตก หรือว่าพ่อใหญ่กานต์ เก้าจะตก 10 ตก ให้พ่อใหญ่กานต์กวาดมันออกซะก่อน <laughs> เพราะว่าเวลาฝนตกมามันลำบาก รถมันลงบ่ได้พี่น้อง รถลงบ่ได้ มันเป็นนาห้วยนาหนองนะครับเนาะ ก็ถึงเวลามันเอาออกแล้ว ถ้าเป็นนาโนน ส่วนนาโคกมันยังบ่ทันเอาออกดอกพี่น้อง เพราะว่านาโคกพุ้นมันบ่โฮ่งนะครับนะ เป็นนาโนน นี่แหละครับ เหลือแต่ฝั่งพุ้นละ แล้วพอดีฝั่งพุ้นเนาะครับนะ ก็เหลือขยับมาฝั่งนี้แล้วล่ะ ยังบ่ทันฮอดครึ่งอยู่ เลยเร่งให้มันแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับ นี่พี่น้อง เมื่อวานนี่เป๋เป็ดเด้พี่น้อง เมื่อวานนี่ลงบ่ได้เลย แถวนี้มีแต่น้ำ แต่ว่าดินมันเป็นดินถ้ำเนาะ มันดูดน้ำไปเบิดแล้วพี่น้อง แห้งแก๊กตอนนี้ ตอนนี้แห้งเบิดแล้วน้ำอะ เมื่อวานยังเป็นตมอยู่ แถวนี้เป็นตมเบิดนะนี่ รถลงบ่ได้เลย แต่ว่าแดดออกมื้อนี้มื้อเดียวก็แห้งเบิดละ ซุมสวดเมื่อวานอยู่ทางพี้พี่น้อง เก็บกองไว้เบิดแล้วเนี่ย เนี่ยเก็บกองไว้เบิดแล้ว ว่าราคามันเมื่อวานเขาไปขายพี่น้อง ราคามันสำปะหลังมันไฮ่นานี่ ส่ำหัวส่ำนี่ละ หัวน้อยๆส่ำนี่ละ น้อยกว่าของพ่อใหญ่กานต์อีก เพิ่นก็ให้อยู่ 2 บาท 10 อยู่พี่น้อง 2 บาท 10 อยู่ มันขึ้นราคามาอีก 5 ตังค์ ก็เป็น 2 บาท 10 แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาสวดใหม่พี่น้อง แต่ว่าสวดมื้อนี้ยังบ่ทันได้เอาออกเด้ มื้ออื่นพุ้นละถึงจะหาคนมาซ่อยเอาออกพี่น้อง เพราะว่ามันหลายเติบอยู่ หัวมันน้อยก็จริง แต่ว่าพื้นที่มันหลาย เนี่ยพี่น้อง หัวมัน เนี่ยหัวมันสำปะหลังพี่น้อง มันไฮ่นาก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้บำรุงมันเต็มที่ ถ้าเฮาบำรุงเต็มที่ หัวมันก็จะใหญ่จะยาวกว่านี้อยู่ แต่มันก็ พ่อใหญ่กานต์ก็เวียกหลายเนาะครับเนาะ คางานเครื่องเสียงนำ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นรถพุ้นละ เดี๋ยวหรือว่ามาเก็บกองพุ้นละ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ลงคลิปให้เบิ่งใหม่ว่าหัวมันทางพุ้นหัวจะใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ